วันนี้เรามาร่วมกันรื่นเริงรำวงไทยทั้งเพื่อนและพี่ชวนกันไปสนุกกันให้สบายใจเสียงเพลงรำวง
เริ่มแรกพวกเราได้มาทัศนศึกษาที่สวนเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนมหาไทยศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พวกเราได้ชมแปลงผัก พืชผักสวนครัว และได้รับความรู้ต่างๆ รู้ประโยชน์ของผัก และได้ลงมือทำเปเปอร์มาเช่ นำกระดาษกลับมารียูส กลับมาใช้อีกครั้ง และได้วาดภาพ ได้ระบายสี มีผลงานกลับบ้าน หลังจากนั้นพวกเราได้รับประทานอาหารเที่ยง และเดินทางไปที่วัดป่าธรรมอุทยาน เราได้เดินทางมาถึงวัดป่าธรรมอุทยานแล้ว พวกเราได้นั่งฟังคำสอนจากพระก่อน ถึงจะไปชมบรรยากาศในวัด
มีหัวหน้าห้องไหม
วัดป่าธรรมอุทยาน ตั้งอยู่ในจังหวัดขอนแก่น เป็นวัดที่เน้นการปฏิบัติธรรม เจริญจิต และดูจิต ก่อตั้งโดยหลวงพ่อสำราญ ธมังมธุโร หรือหลวงพ่อกล้วย ซึ่งเดิมทีที่นี่เคยเป็นป่าช้า หลวงพ่อกล้วยใช้สถานที่นี้เพื่อบำเพ็ญเพียรและปลีกวิเวกเจริญธรรม จากนั้นท่านได้นำธรรมมาเผยแผ่สั่งสอนศิษย์ ญาติโยมที่ศรัทธาจึงมาร่วมฟังธรรมและปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ท่านจึงสร้างวัดขึ้นโดยตั้งชื่อว่า วัดพระธรรมอุทยาน ปัจจุบันเป็นวัดที่มีชื่อเสียงนักท่องเที่ยวนิยมมาเยี่ยมชมและสักการะหลวงพ่อกล้วย พร้อมสัมผัสความสงบร่มรื่นของวัดแห่งนี้
วัดธรรมอุทยาน is located in Khon Kaen Province and is a temple that emphasizes the practice of mindfulness and observing the mind. It was founded by หลวงพ่อสำราญ ธัมมพุทโธ also known as หลวงพ่อกล้วย The site was originally an old cemetery where Luang Pho Kuay used it a retreat for intense meditation and meditation until he attained enlightenment. Afterward, he shared his technique with disciples and devotees to with five guests to listen to his Dhamma talk and practice meditation regularly. This led the establishment of the temple named Wat Pa Thamma Utthayan. Today it is renowned temple where visitors come to pay respect to Luang Pho Kuay and experience the peaceful and serene atmosphere of the temple.
华帕塔玛乌塔园寺位于孔敬府，是一座专注修行禅定和觉察心念的佛寺。寺庙由龙波桑兰塔玛杜罗，也就是大家熟知的龙波贵。这里最初是一片荒芜的墓地，龙波贵在此地潜心修行，过着隐居生活，最终证悟得佛法。后来，他将佛法传播给弟子和信徒，许多信众前来听法并一起修行。于是，他决定在此建立寺庙，并取名为华巴塔玛乌塔园寺。如今，这座寺庙已远近闻名，不仅吸引了许多游客前来参拜龙波贵，还让人们感受到寺庙的宁静与自然之美。
วันที่วันศิลาจารึกโบราณานกาลเวลายาวนานสืบสานเรื่องราวกล่าวขานจากบรรพชนสู่เรา บันทึกวิถีชีวิต ความคิดของคนรุ่นเก่า
ประวัติหลวงพ่อกล้วย พระอาจารย์สำราญ ธัมมังธุโร เกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2496 ณ บ้านหนองแวง ตำบลคำพะอุง อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านเติบโตในครอบครัวเกษตรกรรมที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง ชีวิตในวัยเด็ก ตั้งแต่วัยเยาว์ หลวงพ่อมีความสนใจในการศึกษาพระธรรมคำสอนและการปฏิบัติธรรม แม้จะยังไม่ได้บวช ท่านมักใช้เวลาว่างในการศึกษาพระพุทธศาสนาและเข้าวัดเพื่อฟังธรรม การบวชและชีวิตในร่มกาสาวพัสตร์ ในปีพุทธศักราช 2518 หลวงพ่อกล้วยได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดบ้านคำพะอุง โดยมีพระอุปัชฌาย์เป็นผู้ทำพิธี หลังจากบวช ท่านได้เริ่มศึกษาพระธรรมอย่างลึกซึ้งและมุ่งเน้นการปฏิบัติกรรมฐาน การตั้งวัดป่าธรรมอุทยาน ในเวลาต่อมาหลวงพ่อกล้วยได้พบพื้นที่ที่เป็นป่าช้าเดิมในจังหวัดขอนแก่น ท่านเห็นว่าสถานที่นี้เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติธรรมและปลีกวิเวก จึงได้เริ่มใช้สถานที่ดังกล่าวเป็นสถานที่บำเพ็ญเพียร ท่านตั้งใจเผยแผ่ธรรมะให้กับลูกศิษย์และญาติโยมที่ศรัทธา ด้วยความมุ่งมั่นและความศรัทธาของญาติโยม ท่านได้ก่อตั้งวัดในปีพุทธศักราช 2535 และตั้งชื่อว่าวัดป่าธรรมอุทยาน เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่เงียบสงบ หลักธรรมคำสอน หลวงพ่อกล้วยเน้นการสอนเจริญสติและการดูจิต โดยสอนให้ทุกคนมีความตระหนักรู้ในปัจจุบัน ท่านเน้นให้ศิษย์เข้าใจความจริงของชีวิตด้วยการปฏิบัติภาวนาและการเจริญสติในทุกอิริยาบถ ด้วยการที่ปฏิบัติที่เรียบง่ายและจริงใจ หลวงพ่อกล้วยได้รับความเคารพจากลูกศิษย์และผู้ศรัทธาเป็นจำนวนมาก วัดป่าธรรมอุทยานได้กลายเป็นศูนย์กลางการปฏิบัติธรรมที่สำคัญในจังหวัดขอนแก่น หลวงพ่อกล้วยเป็นตัวอย่างของพระป่าในยุคปัจจุบัน ที่ดำรงชีวิตอย่างสมถะและยึดมั่นในหลักพระธรรมเพื่อเป็นที่พึ่งให้แก่ผู้คนทั้งหลายที่ต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์
ท่อนที่วันศิลาจารึกโบราณผ่านกาลเวลายาวนานสืบสานเรื่องราวกล่าวขานจากบรรพชนสู่เรา บันทึกวิถีชีวิตความคิดของคนรุ่นเก่า คำสอนท่านยังคงเฝ้าส่งให้เราได้เรียนรู้ ท่อนที่ว่าถ้อยคำที่จารึกไว้พาใจเราเดินตามรอยเป็นแสงส่องทางให้คอยสอนให้รู้ค่าไทยวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ สืบสานด้วยใจภักดี สืบสานคุณค่าที่มีเป็นศักดิ์ศรีชาติไทย ท่อนที่สามหลักฐานภูมิปัญญาจากคนสู่รุ่นต่อไป ศิลาจารึกคงไว้ให้คนไทยได้ศึกษา ทั้งสิ่งและความคิดรากเหงาเราแต่ปางนั้นให้รู้ถึงการสร้างสรรค์ภูมิปัญญาพื้นถิ่นไทย ท่อนที่ว่าจารึกไว้อย่างมั่นคงบ่งบอกถึงความเป็นไทยประวัติศาสตร์เก่าแก่ยิ่งใหญ่ศิลาจารึกของเราให้เราจดจำเอาไว้ศึกษาให้รู้คุณค่ารักษาไว้เป็นมรดกคู่ฟ้าดินแผ่นดินไทย วันนี้เรามาร่วมกันรื่นเริงรำวงไทยทั้งเพื่อนและพี่ชวนกันไปสนุกกันให้สบายใจเสียงเพลงรำวงเรามาร้องมาเต้นกัน เต้นไปตามจังหวะรื่นเริงเริงใจส่งยิ้มสดใสให้กันไป
大家好，我叫เด็กชายจิรเศรษฐ์ ลุนศรี我是11号，我在初二三班的学生。谢谢大家。
大家好，我叫ธนพล แสนบาท 是9号，我在初二三班的学生。
大家好，我叫ปณชัย มโนธิติกุล ชื่อ22号，我在初二三班的学生。
大家好，我叫 Caroline Soke，是14号，我在初二三班的学生。
大家好，我叫小梁文妮妮，是13号，我在初二三班的学生，谢谢。
大家好，我叫施亚恩岛，21号，我在上四号。
大家好，我叫พนลิน บุญทอด 是12号，我在初二三班的学生。
大家好，我叫ภัทรธิดา อามาตย์ทัศน์ 是18号，我在初二三班的学生。